สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ วันนี้มาส่งแบบหล่อกำแพงสำเร็จรูปนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้มีสเปคพิเศษเพิ่มมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
แบบหล่อที่มาส่งวันนี้นะครับ เป็นเซตกำแพงสำเร็จรูปมาด้วยกันสามโต๊ะนะ คือเสา ไอ สิบห้า ต้นคู่ สาม เมตร ตัวนี้เป็นร่องพิเศษนะ เดี๋ยวอธิบายให้ดู คานทับหลัง สอง แผ่น แล้วก็แผ่นรั้ว สิบห้า แผ่น เดี๋ยวมาเจาะทีละตัวกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่เสา ไอ สิบห้า ต้นคู่ร่องพิเศษนะ ตัวนี้ลูกค้ามีตัวเสา ไอ สิบห้า อยู่แล้วด้านหลังนู้นนะครับ ก็เลยสั่งเฉพาะตัวร่องพิเศษของเรามาร่องพิเศษยังไงให้ดูความแตกต่างนะครับ ก็คือตัวนี้จะทำได้หลายทรงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นสามร่อง สองร่องเก้าสิบองศา หนึ่งร่อง ตัวนี้นะครับจะเป็น สิบห้าคูณยี่สิบ จะไม่ใช่ สิบห้าคูณสิบห้า แล้ว จะเป็นสเปคพิเศษสั่งทำนะ กลุ่มหมู่บ้านจัดสรร เอ่อ เสามุมกำแพง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ต้องใช้ เอ่อ เสากำแพงมาต่อกันหลากหลายเนี่ย ก็จะใช้ตัวแบบตัวนี้พิเศษไป ให้ดูกันเป็นจุดๆแล้วกัน เริ่มจากตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งร่องนะฮะ หนึ่งร่อง ด้านนี้ก็จะเป็นแบบพวกประตูรั้วอะไรประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสองร่องเก้าสิบองศาเป็นแบบเสามุมนะฮะ ถ้าจะทำสามร่องก็ใช้ตัวนี้นะ ใส่เป็นฝาตัว อ่า ฝา ฝาร่องได้ อันนี้เป็นฝา ฝาตรงนะฮะ ก็คือสเปคจะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้สั่งทำพิเศษตัวนี้ก็ผมเพิ่งทำมาตัวแรกให้ลูกค้าด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะมีตัวจัดเต็มที่ทำได้สี่ร่องอยู่ที่โรงงาน เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกลุ่มหมู่บ้านจัดสรรกลุ่มทำกำแพงที่ใช้เสาไอพิเศษ ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วถ้าสนใจยังไงก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแบบหล่อคานทับหลังสองแผ่น ตัวนี้ก็รุ่นรุ่นใหม่ไม่ต้องชักร่องแล้ว มีร่องให้อยู่ด้านล่าง พื้นล่างโต๊ะนี่ก็จะเป็นลูกยางโอลิง ตัวลูกจะกดอยู่อย่างนี้นะครับ กันน้ำปูนรั่วกัน ซึมเนาะผิวคอนกรีตจะได้สวยนะครับ ไม่ต้องชักร่องมีตัวแป๊บร้อยทะลุลดน้ำหนักตัวชิ้นงาน ตัวชิ้นงานจะเหลืออยู่ที่คานทับหลังเนี่ยจะเหลืออยู่ตัวทีเนี่ยเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลต่อชิ้นนะฮะ อ่าดึงด้วย พี ซี วาย สามเส้นต่อแผ่นนะครับ ด้านล่างสามารถติดมอเตอร์เขย่าได้ เดี๋ยวนี้ลูกค้าไปติดเอง เป็นแบบหรือถอดประกอบนะ ตัวนี้ใช้ปูน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง คิว ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมก็เปิดฝาข้างให้ดูก่อน อ่า อีกข้างหนึ่งถ้าประกอบเสร็จรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ต่อมา ต่อมาแบบหล่อแผ่นรั้วสำเร็จ สิบห้า แผ่น ตัวนี้ก็ใช้ปูน ศูนย์จุดห้า คิว ทำได้ครั้งละ สิบห้า แผ่น ตัวแผ่นดึงลวด พี ซี วาย สาม เส้นต่อแผ่นนะฮะ ตัวแผ่นมีความยาว สองเมตรเก้าสิบสอง สูง ยี่สิบห้า เซน ช่วงหนา หกจุดห้า เซน ช่วงแคบ สี่ เซน อ่า ประมาณนี้ ตัวนี้ด้านล่างติดมอเตอร์เขย่าได้ สอง ตัว ลูกค้าเอามอเตอร์เขย่ามาเอง เราติดเหตุไว้ให้ ก็มาต่อกันอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องรื้อถอดประกอบ เทปูนลงไปยกขึ้นได้เลย เวลาเราทำงานตัวแผ่นรั้วเนี่ย ผมก็จะหล่อแผ่นตัวอย่างมาให้ลูกค้าดู แล้วก็ยกมาให้ดูอย่างนี้ ชิ้นงานความสวยงาม อ่า ให้ลูกค้าดูว่า เอ่อ ทำยังไงนะฮะ ประมาณนี้เลย โอเค และนี่ก็คืออะไหล่ของตัวชิ้นงานเราประมาณนี้นะครับ ก็มาส่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้โรงงานอยู่ที่ เอ่อ พลิ้วคอนกรีต จันทบุรี เนี่ยมีสวนทุเรียนอะไรด้วย ลูกค้าเป็นแผ่นปูนทำโรงงานแผ่นพื้นอยู่แล้วนะครับ นี่นะ พลิ้วคอนกรีต โอเค นี่นะฮะ เป็นแผ่นปูน ก็ฝากไว้ด้วยครับ แบบหล่อมานิตย์ จักรกลนะ